สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ๋ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้ามื้อนี้น้องอุ๋ยกะมาอยู่จังหวัดหนองบัวลำภูจ้า มาชมประกวดควายงามจ้ามื้อนี้กะมีควายมาทุกสารทิศของประเทศไทยเฮาเลยจ้า นี่ก็คือขบวนการเปิดพิธีจ้า อยู่ที่นาคำไฮเนาะจ้า สโลแกนเพิ่นก็คือ วิถีคนวิถีควายควายงามนามนาคำไฮจ้า เดี๋ยวเราไปรับชมการเปิดพิธีกันเลยจ้า
ท่านนายอำเภอควายตัวนี้สูงที่สุดในประเทศไทยครับ
เจ้าช้างอุดรกับท่านนายอำเภอฮะเดี๋ยวจะมีภาพสวยๆท่านประธาน
อ่ะ ควายแค่ควายแค่มาหรือยังครับ
คณะประธานในงานนะประธานเปิดกับประธานคณะทำงานก็คือท่านนายกจากขี่ควาย
อุ่นอุ่น คุณโอเปียนมาครับ
เข้ามา
โอ้ยประเดี๋ยวแค่ท่านนายกสมบัติเป็นอยู่พี่
ขายไปยังพี่น้องทั่วประเทศไทย
เอาเอากลวยแค่ให้เข้ามาครับอ่า
มาแล้วค่ะมีเกวียนมาด้วยนะคะ
ทีนี้ ขออนุญาตท่านนายกนะครับขออนุญาตท่านนายกให้หยุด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 ก่อนครับหยุดก่อนอ่าขออนุญาตท่านนายกนะครับอ่าเป็นคนขับนะครับอ่าให้ท่านนายกขึ้นข้างหลังนะครับโอ้มันได้คนละสายคนไปเลย
ได้ไหมน้องขุนช้างหรือขุนแผนคะตัวนี้
อ่า โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ขุนช้างนะคะ
อันนี้ชื่อกัปตันครับน้องกัปตันครับ
ตัวนี้กัปตันนะคะ
อ่าโอเคครับอ่าท่านนายกจะเข้าก่อนนะครับอ่าเชิญครับพี่น้องครับนี่คือเจ้ากัปตันนะครับควายแค่แสนรู้นะครับขวัญใจมหาชนนะครับพี่น้องอ่าตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีนะครับตำบลนาคำไฮนะครับกำลังนั่งเข้ามาอ่าต่อด้วยเจ้าข้าวเหนียวนะครับมูลค่าสิบล้านยังไม่ขายนะครับ
พี่น้อง
นี่พ่อพันธุ์ควายแค่ของเมืองไทย
เราไม่ได้เตรียมกลองยาวมานะครับขอเชิญพี่น้องร้องเพลงพร้อมกันนะครับหอมดอกผักไข่แยง
นะครับ อ่าเชิญท่านนายอำเภอเลยครับอ่า
ยามท่าแรงคำลงมา
อ่า ท่านผู้กองครับ
แค่แค่
รบกวนขนาดข้างให้ด้วยครับ
เพียงเนื้อ
อ่าไปเลยครับไปครับเดินเข้าไปอีกครับ
ในพิธีเปิดนะคะขี่ควายโดยท่านในอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะท่านประยูรอารันรุตค่ะจูงโดยพี่เอี่ยวลูกทุ่งฟาร์มผู้เลี้ยงเจ้าช้างอุดรมา
เดินเข้าไปอีกครับ
ครับ
และท่านผู้กองเป๊ะเจ้าของใหม่นะคะจากชาลีฉายฟาร์มค่ะตัวนี้คือควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ เอาเอากัปตันออกจากเวียนนิดนึงครับลงตาสั่งครับอ่ะขออนุญาตท่านนายอำเภอกระโดดได้ไหมครับอ่า อ๊บ อ่า
กราบเรียนท่านนายอำเภอ
นี่ก็คือเป็นพิธีเปิดงานเนาะ
ขึ้นสู่บนเวที
อ่ะ
จ้า
ขึ้นโพเดียมเลยครับ
ก็มีท่านนายอำเภอขี่เจ้าช้างอุดรค่ะ
เชิญเชิญเดี๋ยวก่อนครับก่อนที่ท่านนายอำเภอจะเดินขึ้นบนเวทีอ่าผมขอขอท่านนายอำเภอไปยืนตรงนี้แป๊บนึงครับเรียนเชิญครับอ่ากัปตัน
ส่วนตัวถัดมานี่ก็ อ่านี่ก็คือเจ้าเอกมงคลจ้าเป็นพ่อพันธุ์ที่ชื่อดังอีกตัวหนึ่งจ้าพี่น้อง
หันหน้ามาทางนี้ลูกขอบคุณครับ กัปตันขอบคุณครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอก่อนครับขอบคุณครั บ
ก็อยู่ที่ฟาร์มของพี่กุศลหรือเสี่ยกุศลนั่นเองจ้า
ครับพี่น้องครับครับ อ่าจบจากนี้ก็เรียนเชิญท่านนายอำเภอข้างบนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
บ่ว่าสิเป็นความหล่อความน่ารักเราก็ต้อง
ตอนนี้กราบเรียนเชิญท่านอยู่บนโพเดียมเลยนะฮะ
ยกให้นี่เลยจ้าเด็กน้อยสองคนนี่จ้าอุ้ยแต่แม่นน่าฮักเนาะจ้าขี่ควายแคระเข้ามา
โอ้แต่มันหนาหัก
น่ารักมากๆจ้า
วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านประยูรอรัญรุตนะคะนายอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้และได้รับเกียรติจากท่านสุวัฒน์มนตรีค่ะนายกเทศมนตรีตำบลนาคำไฮค่ะเป็นผู้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ก็มี เจ้าเอกมงคลของ เสี่ยกุศลหรือพี่กุศลนั่นเองจ้า แล้วซื้อหยังเหรอ นั่น ลืมซื้อแหม ไปจ้ะ
เรียนท่านประยูร อรัญรุต นายอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ประธานในพิธีควายไทย ประธานกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยภาคอีสาน กลุ่มอนุรักษ์ควายไทยหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน สมาชิกสภาตำบลนาคำไฮกำนันผู้ใหญ่บ้าน เกษตรกรผู้เลี้ยงควาย และผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน กระผม นายสุวัฒน์มนตรีนายกเทศมนตรีตำบลนาคำไฮ ในนามตัวแทนผู้จัดการ กิจกรรมงานวิถีคนวิถีควายงามนาคำไฮ ขอรายงาน สรุปความเป็นมาและวัตถุประสงค์ในการจัดงานพอสังเขปดังนี้ ควายไทย นับเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีความสำคัญ ต่อระบบการผลิตในภาคเกษตรในชนบทเป็นอย่างมาก อดีตที่ผ่านมาควายเป็นทั้งแรงงานในการทำไร่ทำนา ใช้แรงงานลากเกวียนขนผลผลิตทางการเกษตรและเกษตรกรได้ใช้มูลของควายเป็นปุ๋ยบำรุงพืชผลทางการเกษตร ให้งอกงาม และนำผลของมูลควายมาจำหน่ายเป็นรายได้ เสริมอีกทาง ปัจจุบันจำนวนเกษตรกรที่เลี้ยงควายไทยได้ลดลง หันไปเลี้ยงสัตว์พันธุ์อื่นที่มาจากต่างประเทศ ส่วนที่ยังเลี้ยงควายไทยอยู่ก็เป็นการเลี้ยงควายไทยแบบพื้นบ้าน ไม่มีการพัฒนาระบบการเลี้ยงระบบการผลิตในเชิงธุรกิจณวันนี้ควายไทยได้มีปริมาณที่ลดลง อาจเนื่องมาจากประชาชนมีความต้องการบริโภคเนื้อวัวมากกว่า และการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต ของเกษตรกรที่ประกอบอาชีพทำนา มีการใช้เครื่องจักรกลและเท และแทนอ่าขอขออภัยครับ มีการใช้เครื่องจักรกลแทนการใช้แรงงานควาย เกษตรกรที่เลี้ยงควาย ส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้เป็นอาชีพหลัก จึงให้ความสนใจในการเลี้ยงดูน้อยลง ขาดการปรับปรุงพันธุ์ที่ดี ขาดการควบคุม ขาดการป้องกัน โรคที่ถูกต้อง ทำให้ผลผลิตต่ำลง ด้วยเหตุผลที่กล่าวมา จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้จำนวนควายไทยลดลงเป็นจำนวนมาก เทศบาลตำบลนาคำไฮ ได้เล็งเห็นความสำคัญของควายไทย จึงได้จัดทำโครงการ
จ้าพี่น้อง การเปิดงานก็
วิถีคน
ยังบ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์เนาะจ้าแต่น้องอุ้ยก็สิได้
ควายงามนาคำไฮ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
จบคลิปการเปิดงานไว้เพียงเท่านี้ก่อน
ขึ้นในวันที่
เดี๋ยวน้องอุ้ยสิพาไปเลาะตาม
ยี่สิบสองยี่สิบสามเมษายน
ซุ้มตามเต็นท์ต่างๆจ้า
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เดี๋ยว เราไปเบิ่ง
ณโรงเรียนชุมชนนาคำไฮวิทยา
คลิปใหม่คลิปหน้ากันเลยเนาะจ้าว่าน้องอุ้ยสิพาไป
โดยมีวัตถุประสงค์
ซุ้มใดแหน่แล้วก็ควายงามยักษ์ส่ำใดจ้า
ที่หนึ่ง เพื่อเป็นเวที